เห็นทำคลอดปุน
ปูนปูนปู
<laughs> ทำคลอดด้วยใช่ไหม
น โอ้ยน่ารักจังเลยเมียวเมียวเมียว โอ้ น่ารักจังเลย เอากลับบ้านได้ไหม ไม่ได้
<laughs> เลี้ยงยังไงเนี่ยเอากลับบ้านอะเปานี่งงตัวอะไรวะ
เงี้ยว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  งับนี่นะ น่ารักจังเลยอ่ะทำไมหลับหลับแล้วก็เป็นเบบีเลยอ่ะ
ทำมาทำงานด้วยจังเลยอ่ะ
ลาลาลา คุณจ๋า เมียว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 คุณหลับอยู่เหรอคะ พี่ปูนหลับอยู่เหรอคะ เมียวเมียวเมียว อืม อืม น่ารักจังเลยขนก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แข็งอ่ะก็คือก็โอเคอ่ะอืมแต่ก็ไม่ได้นิ่มมากแต่คือก็โอเคแต่โอ้ยแบบ เหนือความคาดหมายอ่ะน่ารักอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รบกวนแมวไม่ใช่แมวเสือ ทำไมหนูหลับตอนนี้ล่ะคะ น่ารักจังเลยเมียวเมียวรำคาญรำคาญ โวยวายอะไร คุณโวยวายอะไร
ที่มันมีวงเล็บไว้ข้างหลังว่าแบบไอ้ค่ากี่เม็ดอะแปดเม็ดสิบเม็ดอะไรเงี้ย
คุณโวยวายอะไร
อืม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 ว่าแต่ละตัวให้ไปเท่าไหร่เงี้ย แล้วก็ลงวันที่พี่จะเขียน